สวัสดียามแลงวันอังคารที่ยี่สิบแปดครับ หาพี่น้องมาแลนวาวครับปล่อยวาว เขียวขึ้นคือเก่าครับ เมื่อคืนนี้ ธนูดับ เปลี่ยนคันธนูใหม่ครับ เติร์ดเท่าใด ธนูเฮา แลนของพ่อใหญ่ก่อนครับ พ่อใหญ่เป็น เบื้องของพ่อใหญ่ก่อนครับ ของตำรวจก็ออกมาเหมือนกันครับ เชือกดึงมาหรือเปล่า
ดึงเลย
นี่
ปืนไปเอามาขามมาฟังสิเด้อ เอาเสียงเลนมาฟังสิเดี๋ยวสิไปพุ่น
ไปสุดพุ่นเลยเด้อ
เออเอามันขึ้นเลย
เราต่อเนื่องอยู่แล้วคำเหรอ เราลุ้นกันครับว่าจะจวดปะครับ
เดี๋ยวฟังว่าเสียงอีกแล้วดินี่มือส่ง
เดี๋ยวเอาดวงน้อยขึ้นก่อนครับ ร้อยห้าสิบ อีกร้อยห้าสิบ ธนูยังบ่มีบ่ได้ใส่อีกบ่เนี่ย
แม่เสียงมันพาดหางอยู่สิ
<laughs> อ่าเดี๋ยวสิส่งให้ ไปเลย ติดไฟยังงามครับเมื่อคืนก็ขึ้น ยังไม่ได้ใส่ใบธนูครับ เดี๋ยวเอาตัวน้อยขึ้นก่อน แป๊บหนึ่ง นั่งติ๊กติ๊กบ่ เดี๋ยวรอบนี้ เดี๋ยวไปของตำรวจกัน นี่ของเส้นสองตำรวจเอามาแลนครับ ฮะ อะไรวะ อะไรวะเอ้า ไปแล้วครับ ตำรวจครับ ไม่ได้ใส่ใบธนูครับ แต่หางสังเกตหางครับฟึบ โอ้หางมีพั่วพร้อม ไปแล้วครับ ของตำรวจ ของเส้นสองล่ะตำรวจลอยมาปล่อย <laughs> อยู่ปะเนาะ คือแบบแบบแบบ แล้ว เพิ่มเทิงบ่อยากมีบ่ มาดูตัวใหญ่ต่อครับ อันนี้ของพ่อใหญ่ครับบัดนี้ ไปกับของเขาครับ มาบังเขียวเขาครับจะขึ้นมาครับ จวดต่อ วันนี้แลนเอาครับ โอ้หางครับไปขึ้น น้ำของ ครับปล่อยของตำรวจครับ แต่ปล่อยเพื่อนครับ ขึ้นมาครับ แล้ว เออเออ ไปแล้ว แล้วครับ โอ้ นั่นนำบัทันนะครับ ครับเห็นแต่แสงไฟแวบๆ ของตำรวจขึ้นไปแล้วครับ ของห้องก็ขึ้นไปแล้วครับพุ่น มืดซ้ำพี่น้องมาเห็นอีกแล้ว ตอนปล่อย เดี๋ยวผมปล่อยเชือกอีกครับปล่อยยังบวดอยู่ ของพ่อใหญ่ก็ขึ้นไปเรียบร้อยครับอยู่เทิง แน่ไม่เห็นแล้วครับ เห็นแต่ของตำรวจครับวับวับวับอยู่คน เราได้ยินแต่เสียงครับ นี่ก็ไป มาที่เรียบร้อยครับ โอ้มาอยู่ขาหัก ไปทางนี้ก่อนครับ ไปเบิดเลยครับ ชัดแจ้งหรือเปล่าครับเมื่อนี้ คือชัดแจ้งไปแล้วไปซ้ำอีกเมื่อนี้อีก ไปครับ เราคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ คำนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ